อ่ะตอนนี้ใกล้จะได้ดูกันแล้วเป็นไงบ้างครับพี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็เกือบเกือบเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับครับ
ตลอดเวลาที่ถ่ายทำมามีอุปสรรคอะไรเยอะแยะไหมฮะสำหรับเรื่องนี้
เอ่อจริงๆแล้วก็ถือว่าเราค่อนข้างโชคดีนะครับเราไม่ค่อย
ค่ะ
ไม่ค่อยมีอุปสรรคเรื่องของสภาพอากาศเท่าไหร่
มีแต่คุณตกเรือ
จะมี <clears throat> เอ่อมีแต่ตกเรือมีแต่อุบัติเหตุเล็กน้อยครับเพราะว่าในเรื่องนี้เราค่อนข้างด้วยความที่เป็นซีลอ่ะก็จะต้องเป็นการรบด้วยด้วยบนพื้นบนน้ำแล้วก็บนอากาศก็จะมี production ค่อนข้างเอ่อที่ยากคือการเตรียมการของเรื่อง production นะครับครับ
กับนุ่นเองล่ะฮะได้มีโอกาสเข้าฉาก
กับการมาเจอกันเคมีตรงกันไหม
บู๊กับเขาบ้างไหมฮะ
คือในเรื่องคุณนุ่นเป็นสัตวแพทย์มารักษาพระเอก
ไม่ใช่ปะ
อ๋อ
แล้วเป็นอะไรอะเราอะ
เป็นสัตว์
ก็ค่ะก็เป็นหมอนะคะก็ก็พอทำงานกับอ้ำแล้วก็สนุกค่ะก็คือการเริ่มทำความรู้จักกันตั้งแต่แรกจนทุกวันนี้คือแบบว่า มองตากันก็รู้แล้วมันคิดอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีเลสไนกันตลอดเวลาแต่ก็ถือว่าบรรยากาศในกองถ่ายสนุกมากนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งอ่าพี่ออสผู้กำกับทีมงานนักแสดงร่วมทุกๆท่านเนี่ยค่ะก็ทุกคนก็ตั้งใจทำงานกันเต็มที่ค่ะ
ครับ
ความเข้มข้นนะครับความเข้มข้นของเรื่องนี้
ครับ อืมคือความเข้มข้นของเรื่องนี้ค่อนข้างขัดกับบรรยากาศการทำงานของเรามากนะครับความเข้มข้นของละครเนี่ยเรียกว่าก็มีทั้งเอ่อแอคชั่นใช่ไหมครับเพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยเราก็มีดารา star action ระดับประเทศก็คือมีพี่เดี่ยวชูพงศ์นะครับแล้วก็จีจ้าก็มาร่วมเล่นกับเราด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของความตื่นเต้นเนี่ยเราก็เราก็ใส่กันเต็มที่แน่นอนนะครับ
อย่างละครเรื่องนี้คนดูจะได้รับอะไรบ้างคะจากละคร
คือจริงๆแล้วเราเราทราบว่าทหารเนี่ยเป็นอาชีพที่มีความเสียสละแล้วก็เอ่อทำอะไรเพื่อประเทศชาติมาเยอะแต่เราไม่เคยรู้มุมมองจริงๆที่แท้จริงว่าในการทำหน้าที่ต่างๆเนี่ยเขาต้องเสียสละมากน้อยแค่ไหนการเตรียมตัวหรืออย่างเช่นเวลาว่างจากการที่ไม่มีรบเอ่อรบทัพจับศึกเนี่ยเขาทำอะไรบ้างทุกคนก็ทุกอาชีพอะครับก็มีความรักมีความรู้สึกเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นในเรื่องราวเหล่าเนี้ยเราก็จะถ่ายทอดความรักความรู้สึกของอาชีพที่ที่ที่ทำเพื่อกับประเทศชาติมาให้ทุกคนได้เห็น
ค่ะเหมือนกันของนุ่นก็อาชีพหมอก็จริงๆก็เรารู้สึกว่าเราเราห่างไกลจากอาชีพนี้เราอาจจะเคยไปหาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือความความรักในในชาติก็ก็มีอะค่ะอย่างเช่นเขามีโอกาสที่จะไปทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนแต่เขาก็ขอไม่เลือกเขาก็ยังอยู่ที่รัฐรัฐบาลก็จะมีคนถามว่าเรามีโอกาสตั้งเยอะว่าทำไมไม่ไปเราก็บอกว่าถ้าทุกคนไปหมดก็จะไม่มีใครอยู่ที่นี่มันก็เป็นมุมมองที่เป็นเป็นมุมมองความรักของทั้งคู่ที่เป็นแบบผู้ใหญ่
ครับ
ที่มีความเข้าใจกันทางด้านอาชีพซึ่งก็จะเป็นอีกแบบ
ใกล้จะได้ชมกันแล้วเดือนมีนานี้อยากให้พี่อ้ำเอ่อพี่อ้ำพี่นุ่นฝากหน่อยค่ะ
ก็ฝากละครเอ่อซีรีส์เจ้าเวหานะครับตอนของพวกเราก็คือฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้านะครับก็เอ่ออยากดูเหมือนกันเพราะว่าเราเราตั้งใจทำกันมากทุกครั้งที่มีภาพออกมาไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
teaser ต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งเราก็รู้สึกเอ่อดีใจอ่ะแล้วก็แล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้ชมแล้วก็คิดว่าทุกคน น่าจะรู้สึกแบบนั้นเช่นกันนะครับก็ฝากกับซีรีส์ชุดนี้ด้วยแล้วก็ของเรามันก็จะร้อยต่อเรียงกันเพราะฉะนั้นดูเรื่องแรกปุ๊บก็จะต่อไปเรื่องที่สองแล้วก็ต่อไปเรื่องที่สามครับรับรองว่าครบทุกรสชาติใช่ไหมของเรารักหวานซึ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ก็อยากให้ติดตามชมกันนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
ครับผม ครับ